สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมเบิ่งข้าวเนาะพี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ประมาณเดือนนำเฮานี่ก็แม่นเดือนตุลาเนาะ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกา ก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาชมท่งไฮ่ท่งนา เบิ่งป่าข้าวสวยๆ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวกลาง แต่ว่าเฮาหว่านหล้า หว่านหล้าของเฮาก็คือการหว่านซ้าเนาะพี่น้อง มันก็เลยได้เกี่ยวซ้า พี่น้อง ข้าวก็ห่างๆ นาเป็นนาโคก บ่แม่นนาหลุมนาอันใดคือเพิ่น